สวัสดีครับพบกับช่องสารพัดสารพันกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็สาวไทยของเรานะครับที่สามารถเอาชนะทีมเวียดนามไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 เซตเซตแรกเราชนะไปด้วยคะแนน 25-19 เซตที่ 2 25-23 และเซตสุดท้าย 25-20 ถือว่าเวียดนามสู้กับเราได้สนุกทีเดียวนะครับถือเป็นการตอกย้ำชัยชนะที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก3ทัวร์นาเมนต์ล่าสุดที่เราพบกันเริ่มจากซีเกมที่กัมพูชาซีวีลีกและก็เอเชียนคัพจนมาถึงครั้งนี้ Asiangame เราก็สามารถเอาชนะเวียดนามได้อีกครั้งหนึ่งถือเป็นการตอกย้ำชัยชนะของเราที่มีเหนือเวียดนามและก็เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามภายหลังจากทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามพ่ายให้กับทีมชาติไทยไป 3-0 เซตก่อนไปรับฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับเริ่มกันที่คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามท่านแรกกันเลยนะครับทำไมเอาชนะไทยยากเหลือเกินเราไม่เคยเอาชนะไทยได้เลยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปครับไทยโจมตีได้อย่างรวดเร็วเวียดนามตั้งตัวรับไม่ทันเลยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปครับไทยเป็นทีมที่เล่นด้วยบ่อยที่สุดแต่เราก็เอาชนะไม่ได้เลยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปทำได้ดีแล้วสาวๆปีนี้กลับบ้านมือเปล่าคราวหน้าเราอาจจะได้เหรียญก็ได้คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปเวียดนามช้ามากเมื่อเปรียบเทียบกับทีมไทยที่มีรูปร่างพอๆกันคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปกลับบ้านเราด่วนรับบอลแรกแย่มากๆคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปสาวไทยเก่งมากๆเวียดนามนำไป5ลูกไทยก็ยังสามารถแซงชนะได้คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปกลับบ้านมือเปล่าหวังว่าจะได้เหรียญทองแดงกลับบ้านคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปเมื่อไหร่จะชนะไทยแลนด์สักทีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปมันต้องใช้เวลาอีกนานเพราะไทยลงทุนไปเท่าไหร่กว่าจะได้ขนาดนี้ผลงานเวียดนามปีนี้ก็พัฒนาขึ้นมากแล้วขาดเพียงการลงทุนเพื่อพัฒนาต่อไปคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปแพ้เร็วไปหน่อยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปฉันร้องไห้กับผลลัพธ์การแข่งขันนี้คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปเวียดนามแพ้เพราะความไม่เสถียรของทีมในแมตช์นี้เราต้องการผู้เล่นที่มีความสม่ำเสมอมากกว่านี้คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไประดับของโค้ชคือสิ่งที่ต่างกันคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปไม่มีความสามารถเพียงพอนำมาตั้ง 5-6 แต้มยังแพ้ได้มันบ้ามากคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปแพ้ไทยทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นมิดเดิลบล็อกลิเบโรและก็หัวเสาคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปเป็นปีที่ประสบความสำเร็จของเวียดนามคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปเศร้าจริงๆความรู้สึกเมื่อต้องพบกับไทยเวียดนามไม่สามารถขจัดอุปสรรคจิตใจออกไปได้เลยมีความกดดันสูงมากแต้มสำคัญก็ทำเสียความเข้าใจของทีมเวิร์กก็ผิดพลาดไปมากเลยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไป เวียดนามได้รับเหรียญสแตนเลสแล้ว มีเพียงทุยเท่านั้นที่เล่นได้โดดเด่นคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไป ทัดดาวกับหัตถยาเสิร์ฟดีมากคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไปบอลแรกแหกขนาดนั้น แล้วจะชนะได้ยังไงคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไป ต้องใช้เวลานานขนาดไหน เราถึงจะชนะไทยได้คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อไป เล่นกับญี่ปุ่นเรายังได้1เซตแต่เล่นกับไทยเราไม่ได้สักเซตเอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังอีกสัก2ความเห็นสุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามกันนะครับความคิดเห็นท่านนี้เขาบอกว่าเราพยายามมากไปพักผ่อนเถอะต่อไปเป็นการแสดงความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนสุดท้ายนะครับทำได้ดีมากแล้วสาวๆเวียดนามนี่เป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามบางส่วนเท่านั้นเองนะครับก่อนที่จะพบกับทีมสาวไทยของเราแฟนๆเวียดนามค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีโอกาสที่ทีมเวียดนามของพวกเขาสามารถจะเอาชนะนักตบสาวไทยเราได้เพราะทีมเวียดนามเล่นชนะญี่ปุ่นได้1เซตในเกมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศที่พบกับทีมญี่ปุ่นโดยเวียดนามแพ้ญี่ปุ่นไป3-1 เซตและวันนี้ก็มาแพ้ทีมไทยอีก3-0 เซตความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามส่วนใหญ่จึงยอมรับความพ่ายแพ้ว่าไม่สามารถสู้นักตบสาวไทยของเราแม้จะเจอกันมาหลายครั้งสำหรับนักตบสาวไทยของเราแม้จะเพิ่งแพ้เจ้าภาพจีนมาเมื่อวานนี้ในรอบรองชนะเลิศ3-0 เซตแต่พวกเธอก็ยังสามารถเอาชนะทีมเวียดนามได้เป็นอันดับ3ของเอเชียในวอลเลย์บอลหญิง Asiangame ครั้งที่ 19 นี้ถือเป็นผลงานที่น่าพอใจสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสารพัดสารพันกันด้วยนะครับและช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับหากมีข้อมูลคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ